เอ้าใครเข้าเกมให้ผมอะเฮ้ยอะไรครับเนี่ย มีคนเข้าเกมให้ผมสงสัยแบบคนดูอยากรู้ผมอะนะอ้าวแล้วใครเปิดกล้องฮัลโหลใครเปิดกล้องครับ ไม่ใช่แล้วมันผิดปกติ เดี๋ยวเราเข้าเกมกันไปก่อนไหนๆก็เปิดกล้องแล้วก็กราบสวัสดีกราบสวีดัสทุกคนนะผมก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะผมวันนี้ก็มาพบกับ Johnny X นะผมไม่อยากมัวช้าเข้าเกมเลยครับ นี่ครับผมผมจะเล่นตัวนี้นะ
Is life.
โอเค เท่ดีผมก็เลยอยากเล่น แต่ผมพูดมาถึงก็แบบไม่อยากจะพูดพร่ำทำเพลงนะมาถึงก็เล่นเลย ทุกทีตรงนี้มันเป็นวันนี้เป็นวันสงกรานต์แต่ทำไมมันไม่ใช่ ไม่เป็นไร
The stench of mortals pervades this place.
ไม่เป็นไร ขออนุญาตนะผมขออนุญาตฟาร์มแป๊บนึง มันเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนอะไรพนุ่มอะไร อะไร อะไรนี่ นี่ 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 นี่แล้วผมจะ ตัดตรงนี้ให้มันฟาร์มไวขึ้นนะทุกคน มันได้ไม่ต้องเสียเวลา ไม่มี ที่ผ่านแล้วทุกคน มีลิงมาแย่งผมฟาร์มนั่นน่ะ เฮ้ย เอามันไม่มีใครมาดูเลยเหรอ เฮ้ย มันไม่มีใครมาดูให้ผมเลย อะไรวะ ลิงมันเข้ามาในป้อมมันไม่มีใครดูให้เลยเหรอ ลิงได้ปะ
About right and wrong.
นั่นไงลิงได้ไปแล้ว
Winning and
ลิงได้ buff แดงผมไปแล้วนะ คืออะไรอะคือ เจอฟัน first blood อีกเรา ทีมเรา
Stench of morals.
แบบหมดอารมณ์เลยเอ้าอย่างนี้ตายได้เนี่ยลิงมาแล้วด้วย โอ้โหแล้วไม่มีใครมาช่วยผมเลย ดียังมีคนมาช่วยอยู่ โอเคผมได้หนึ่งผมกำลังไปเอาแวนผมกำลังไปเอาแวน มาดิ มาดิโอ้โหวิ่งหนี แวนวิ่งหนี
Your team has destroyed a tower.
I will enjoy this.
เอาลิงมาลิงมาเออช่วยหน่อย หน่อย เอาดิ เอาทันนั่นน่ะ ทันปะน่ะทันดิทันดิเอามันนั่นแหละ
Enjoy this.
เอาไง แหวนผมเหมือนแบบจะเฟ้อเฟ้ออะไรไม่รู้นะแหวนผม
Pester me with your
ตายได้นะ
tales of good and evil.
แหวนไม่กลับบ้านแหวนตายนะ จอนบอกก่อนนะแหวน เองไม่กลับบ้านเองตายนะ
Don't make me come for you.
โอเค
Too slow.
เดี๋ยวผมไปเอามังกรก่อนนะ
This.
นั่นไงว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้ว โอ้จบแล้ววะ โอ้โห เล่นไม่โอเคเลย เล่นไม่ได้ใจเลย นั่นแหละดี ลิงมันวาร์ปได้นะผมก็เลยเอามันไม่ได้จริงๆ เกมตึงเลยอะเกมโคตรตึงอะ อาจจะเล่นแบบเงียบๆหน่อยเกมมันตึงจัด ได้นะโอ้โห ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ถือว่าดี เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนผมก่อน มาแล้วเพื่อน มาแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
It's about winning and losing.
ปั๊บครับผม หนึ่ง ในป่านี้ แมนมันวิ่งเข้าป้อมนะ
Nothing is truly sacred.
Legendary!
โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บแหวนนะทุกคน ไม่รู้ว่าผมจะทันหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าแต่ก็น่าจะได้อยู่ ใครได้ โอเคผมได้4 คิวแล้วนะ ตั้งใจเล่นจัดอาจจะเงียบๆหน่อย แต่รับรองว่า เกมสนุก
Your team has destroyed a tower.
Don't make me come for you.
An enemy has been
Don't pester me with your fairy tales of good and evil.
ก็เดี๋ยวผมกลับไปบ้านก่อน จะกลับ แต่อีกใจนึงก็อยากจะกลับอีกใจนึงก็สักหน่อยวะก่อนกลับวะก่อนกลับก็เอาสักหน่อยวะ
Me come for you.
ก้าวอีกสักหน่อยวะอีกสักตัวก่อนกลับเฮ้ยไม่ทันวะ ตกลงได้วิ่งกลับ
I will enjoy this.
โอเคไว้ผมน่าจะจบคลิปแล้วครับผมรอบนี้ผมจะเอาจริงละ เดี๋ยวไปเอามังกรก่อนเอ๊ะ ไม่ทัน
Don't let me come for you.
ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ใน double kill เลย
Advance on the enemy. A lane.
I will enjoy this.
ผมตายไป
Been defeated.
Don't let me come for you.
เก็บไป3เก็บไป4เปล่า4เปล่า4ครับผม
I will enjoy this.
ลิงบุคองนี่ บุคองนี่มาถ่ายตัวได้ผมก็เลยเอามันไม่ได้จริงๆนะ
Don't let me come for you.
ถ้าบุคองมันถ่ายตัวไม่ได้นะไม่เหลือแล้ว
Don't let me come for you.
ได้เปล่า triple kill แล้วครับผม
Enjoy this.
เก็บไป3
You lost.
เอายังไง
Don't let me come for you.
โอเคเดี๋ยวตายนะเดี๋ยวตาย กลับมาก่อน ต้อง save ตัวเองหน่อย
Team has destroyed a tower.
ป้อมดิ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  ป้อมดิรออะไร
Team has destroyed a tower.
แล้วไงบุคคลเองจะเอาไงกับเรา ฝั่งนู้นแล้วผม นั่นแหละผมตายไป
Come for you.
Legendary.
เก็บไป12ครับผมตอนนี้ เพื่อนบอกให้ถอยทำไมอ่ะ ถอยทำไม พูดได้ถอยทำไม อ๋อเขาจะไปมังกรกันนะทุกคน ไม่เอา โอเคมีคนไปแล้วนะครับผมไปแล้วติงบิงมาแล้ว ผมก็ต้องมาตีมังกรคนเดียว ตามส่งตีมังกรคนเดียวตามส่ง ไปนะครับผมผมไปคนนะเพราะว่าเราจะลิงล่าง ไม่ไหวแล้วครับผมไปแล้วครับผมลุย ลุย จะเล็งล่าง กลัวไม่ทันใจท่านผู้ชมมันจะจบ ช้าเกิน จัดมาเลย ตรงไหนก็ได้นี่ ในป้อมเลยนี่ในป้อมเลยนี่ นี่ จัดในป้อม กลัวเกมมันจะไม่มันเลยจัดให้
Your team has destroyed a tower.
แล้วก็ชนะไปอย่างง่ายดายครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe กระดิ่งครับผมบ๊ายบาย
Victory!